สวัสดีครับร้านโบ๊ทการไฟฟ้าครับวันนี้มาส่งงานครับผมเนี่ยเป็นงานดึงสายเมนนะครับสืบเนื่องจากบ้านลูกค้าไฟตกปัญหาไฟตกบ่อยแต่ว่าบ้านลูกค้ามีหม้อสามเฟสอยู่แล้ว แต่ว่าลูกค้าอยากเป็น single phase ครับผม แล้วทีนี้เราก็ได้ดำเนินการเดินสายเมนใหม่ นี่ครับลงลงสายเมนใหม่เลยครับ เดี๋ยวผมไปดูดูด้านด้านในบ้านนะครับ ว่าเดินยังไงครับตามมาเลยครับ ครับผมด้านในบ้านก็เดินประมาณนี้นะครับ เกาะแหละลงมาหาหัวเสา นี่แล้วก็เดินเป็นท่อเบอร์ยี่ห้าไม่ใช่สายไฟยี่ห้าเดินเข้ามาอุดอุดโฟมให้ด้วยนะท่อสองนิ้วครับ เป็นขนาดนะ แล้วก็ รางซียิปครับมาดูตรงนี้เข้าบ้าน เนื่องสืบเนื่องจากเฟสสองนิ้วไม่มีก็เป็นแบบประมาณนี้ครับ เดินยึดแล้วก็แล้วก็ท่อในบ้านเรามารับ นี่สายกาวกาวลงจุดหนึ่งนะครับ เนื่องจากที่ลงจุดหนึ่งก็คือด้านล่างชื้นครับ ไม่จำเป็นต้องลงเยอะ สองจุดสี่ เมตรครับ นี่ก็คลิป พี วี ซี เดินมาง่ายๆเลยก็ตามย้อนครับอีก เราไปดูในบ้านครับ นี่ครับเดินเข้ามาตรงนี้นะครับเข้ามามุมนี้แล้วก็อุดให้ด้วย ต่อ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 เข้ามาดูที่ตู้ครับนี่ตู้ นี่ครับ ผมจะเขียนให้หมดแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เบอร์เขียนก็ได้ครับเพิ่นบดที่เดียวเนี่ยเบอร์โทรเบอร์ติดต่อติดตั้งโดยช่างโบ๊ทวันที่เท่าไหร่ครับนี่ นี่ครับผมด้านข้างก็ประมาณนี้ครับ ส่วนราคา อยู่นี่พร้อมตู้พร้อมเสร็จก็อยู่ที่ประมาณสามหมื่นห้านิดๆนะครับสามหมื่นห้า นี่ครับได้ประมาณนี้แล้วก็เฟดต่อเดินลงมาอุดเราอุดให้ด้วยนะครับอุดทุกอย่าง ครับผมมาถามความพึงพอใจของลูกค้าดูนะครับราคาเป็นยังไงผลงาน เป็นยังไงบ้างครับความสวยงาม สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
ผลผลงานเป็นยังไงบ้างครับความพึงพอใจอะไรยังไงบ้าง
ก็โอเคนะคะ ดีค่ะ
ครับผม
บริการดี
ครับส่วนราคาเป็นยังไงบ้างครับบอก เอฟซี
บริ
หน่อยครับ
เอฟ ซี เหรอคะ <laughs> บอก เอฟ ซี ราคาก็ก็โอเคอยู่นะคะ
ครับผมเอฟ ซีร้าน ครับได้ตู้ชไนเดอร์เนาะตู้ตู้แบรนด์ระดับโลกครับแล้วก็งานงานท่อก็
อ่า ค่ะ โอ้โห ดีดีมากเลยค่ะ
งานท่อก็มือมาตรฐานนะครับงานท่อเดินอะไรต่างๆเก็บสวยงามนะครับสวยงามนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับครับผมครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ดีค่ะ